สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล นะฮะวันนี้ผมก็จะนำเสนอนะฮะ การเลี้ยงตั๊กแตนนะครับสามารถ เป็นการสร้างรายได้นะครับในอีกทางหนึ่งนะฮะของ หลายๆคนที่อยากจะทำอาชีพนี้นะฮะ เอฟ ซี โอเคเราไปชมกันเลยดี เดินเข้ามานะฮะ เอฟ ซี นะฮะก็จะเป็นการ อ่าคราวนี้ตรงนี้นะคือร้านขายของนะ เอฟ ซี ขายพวก อ่าอาหารทั่วไปนะครับมาม่าอะไรต่างๆนะฮะ เอฟ ซี ฟึบนี่นะครับผมหันมาทางนี้นะฮะก็คือ ใครที่อยากจะ ทำอาชีพ ใครที่ว่างงานนะฮะก็สามารถทำกันได้เนาะ เอฟ ซี ก็คือเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม อันนี้มันยังไม่โตเนาะนะฮะน่าจะประมาณ เดือนสองเดือนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า อ่าอายุ อ่าโตเต็มที่นะครับไม่รู้ว่ากี่ปีนะฮะ เอฟ ซี นะครับก็ให้ดูแล้วกันนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับ อ่ามีจิ้งหรีดด้วยเนาะนะครับ เอฟ ซี นี่เสริม จิ้งหรีด จิ้งหรีดนานะฮะ เอฟ ซี ก็ เอ่อสามารถ เลี้ยงได้นะครับ ทุกที่นะฮะ เอฟ ซี นะใครที่อยากจะเลี้ยง อืม นี่นะฮะแต่ว่าผม
บอกว่ามันกินหญ้าพร้อมนะแม่
ฮะ
กินหญ้าอ้อย
อ่านี่นะครับอาหารก็คือนะครับอ้อยเนาะตามที่ทางหน้าที่ผมได้เห็นนะฮะ เอฟ ซี ทางหน้าที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าตั๊กแตนพันธุ์เผือเนี่ยนะ
อันนั้นก็เลยว่า
หื
ว่ามีเป็นไหม
เอา ฮะ ปาตังก้านะฮะ พันธุ์ปาตังก้าจักเดือนแล้วเนี่ย
ตกก็ได้สิบกว่ามื้อนะ
อ่ายังไม่ถึงเดือนนะครับสิบแค่สิบกว่าวันนะครับโตเต็มที่จักมื้อจักเดือน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับโตเต็มที่ก็คือตอนที่เอาไปคั่วเอาไปทำกับข้าวนั่นแหละนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ ดูดิ เปิดเข้าไปได้บ่ <laughs> มันจะออกไหมเนี่ย ออกแค่แง้มๆนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ เอฟ ซี อืม เอฟ ซี ก็จะเห็นนะนะครับว่า อืม อันนี้สิบวันนะฮะ ไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ อืม พันปาตังก้านะนะครับ อ่า อืม อ่ะนะครับ ผมก็จะมาถามนะครับ เอฟ ซี ถามอันนี้นะฮะ พอเราได้เห็น อ่า ตั๊กแตนแล้วนะครับ การเลี้ยงแล้วนะฮะ ต้องเลี้ยงด้วยอะไรนะฮะ ก็คือ อ่า อ้อยนะครับ หรือ ไอ้เนี่ยนะครับ ใบอ้อย หญ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็รู้รายละเอียดของตั๊กแตนแล้วนะฮะ ต- ตอนนี้ก็คือ อ่า ระยะเวลาตอนนี้แรกๆเนาะ สิบวันนะครับ เอฟ ซี โตเต็มที่ก็หนึ่งเดือนนะฮะ แต่ก็จะมาถามเรื่องนี้นะ เอฟ ซี มาทางด้านนี้นะครับ ถามการลงทุน อ่า หลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้ว่าเริ่มแรกการลงทุนเสียลงทุนเท่าไหร่ยังไงนะครับผม
ลงทุนก็ลงทุนก็ซื้อไข่มันก็ขีดละพัน
ฮะ
ขีดละพัน
ไข่มันเล็กๆนะ ขีดละพัน ไข่ตั๊กแตนมันน้อยปะ
มันละเป็นเหล้าซ้ำนี่แหละมันละเป็นอันนี้ซ้ำยาวซ้ำนี่แหละ
ยาวมันนี้แหละ อ่า แล้วเป็นเม็ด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 
อืม
ขีดละพัน
ขีดละพัน
โหแพง
ขีดละพันซื้อมาเลี้ยง
อ่าฮะ จะ
ทางไอ้นี่นะไอ้นี่เนี่ยไม่ได้ซื้อดองเพาะเฮ้อ
อ๋อ ถ้าเขาแบบว่า เออ เอฟ ซี ทั่วไปเยอะ เพาะมันนี้เยอะอันนั้นนะ ก็ยังรู้จักรายละเอียดมันนะ การลงทุนเริ่มแรกเอเบเลย
เริ่มแรกก็เอ็ดเพาะมันนี่เพาะนี่ก็ซื้อมาก็พันห้า
อืม อืม มีคอกนะ เอฟ ซี ต้องซื้อคอก
เพาะก็ซื้อมาพันห้ากับไข่มาก็ซื้อขีดละพัน
อ่า ขีดละพัน
อืมก็เท่านี้แล้วเนี่ยซื้อ
แค่นี้นะครับ ก็คือ
แล้วก็มัน
สองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่ง
แล้วก็มาเอามา
คอกมันนะ คือเล้ามันนั่นแหละ สถานที่ตั้งนะฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านอื่นอยากจะทำเป็นมุ้งอะไรที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะฮะเอฟซี
ได้มันมันเขาได้ขายอยู่ที่ตลาดนะ
อ่า นะครับผม ก็เลี้ยงง่ายๆนะ เอฟ ซีนะครับ
โอ้เลี้ยงง่ายแท้เลี้ยงตั้งแต่นะ
อืม เพราะว่าเอามันก็มีเล้ามีคอกมันอย่างนี้ใช่ไหม ก็
เท่ากับ
เสริมด้วยการขายของอย่างนี้อีกนะครับผม
เท่ากับตีเอ็คือเตียงนี่ก็ได้นี่เอ็คือเตียงนี่มันก็ไปซื้อผ้ามุ้งผงมันมา
อืม อืม แค่มุ้งลวดนะครับมันล้อมนะ
อืม
เอฟซี
มาล้อมซื้อมันนี่กับเลี้ยง
อ่าอ่า แล้วก็จะเพาะเริ่มแรก ก็ซื้อไข่มาแค่นั้น เห็นปะ เรามาตั้งไว้
อืม
รอรอให้มันฝัก
เพื่อมันฟักเอง
อ๋อนะครับ เอฟ ซี ก็ซื้อไข่มา แล้วก็รอแล้วก็มาวางไว้เฉยๆนะฮะ
ซื้อไข่มาซื้อไข่มามันนี่ก็เอาเขาละเอียดมาให้มันเรียบร้อยพร้อมที่ไข่นะ
อ่าฮะ
เอ็ดมาให้ซื้อกระปุก
อืม
เออตั้งกระปุกนั่นน่ะขี้ดินเอาขี้ดินซื้อประมาณซื้อห่อมือนึง แล้วมันนี่ก็เอาอันเยื่องมะพร้าวไหมที่ทุบๆแล้ว
อ๋อมีดินนะครับใส่มาประมาณข้อมือหนึ่งนะฮะเอฟ
แล้วก็เอาอันอันน้ำมะพร้าว
ซี อืม
ทุบๆๆแล้วก็เอามามาซื้อซื้อแล้วแล้วมันนี่ก็เอาไข่ตั๊กแตนลงแล้วก็เอามาปกอีก
โอ้เพื่อ
เยื่องมะพร้าวนะ
เพื่อกบให้อุณหภูมิมีอุณหภูมิมันวะอบอุ่นเนี้ยอ๋อนะ เอฟ ซี
แล้วบัดนี้ก็เอาน้ำบัดนี้ก็เอาไปวางไว้ตะขอมันละบัดนี้ก็ สองสามเม็ดก็ไปกับพ่นน้ำได้เลยให้มันแตกไข่ออก
อ๋อ นี่นะฮะ เอฟ ซี นำประมาณประมาณนี้นะฮะในการเพาะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับก็ไม่ยากนะฮะ เอฟ ซี แค่ซื้อไข่ตั๊กแตนมาแล้วก็เพื่อ
ซื้อมา
เอ่อแล้วก็เอาดินกบนะครับจะมีดินข้อหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาไข่ตั๊กแตนมาวางไว้แล้วก็กบนะครับเพื่อสร้างอุณหภูมิเนาะฮะ นะครับให้ตะไคร่ตั๊กแตนเพาะเร็วนะครับนะครับ เอฟ ซี เกิดเร็วอย่างเงี้ย นะครับอืมลงทุนก็ไม่มากมายนะครับ เอฟ ซี
ไม่ได้มากมายเราซื้อพันหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็กลับไปวันนี้ก็เคาะมันเฮาก็เอ็ดเอาก็ได้มีซื้อกะ
อืม นะครับ แค่ลงทุนการซื้อไข่ตั๊กแตนมา
ปืด
ขีดหนึ่งเนี่ยนะครับอาหารคือนำอาหารเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ของ เออ ของตั๊กแตนนะฮะก็จะใส่เข้าไปอืม ผลมาอย่างนี้เลยนะครับอืม
ลงมา มีนุ่งโซ่หายาวเนาะป่านมันมีขายเนาะลูก
อืม นี่นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครเกิดสนใจนะฮะอยากจะเลี้ยงตั๊กแตนเพาะขายอะไรแบบนี้นะครับก็ลองเอาไป ทำดูสร้างรายได้ได้นะครับ เอฟ ซี นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า ถ้ามันโตเต็มที่นะฮะจะได้วันละเท่าไหร่นะครับเกิดแบบอ่ามีลูกค้าก็อย่างเงี้ยนะ
ขายกิโล
ฮะ
กิโลละห้าร้อย
กิโลละห้าร้อยนะ เอฟ ซี นะครับโอ้โหนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ฝากนะครับประมาณนี้นะครับผม สนใจก็เนี่ยนะครับลองทำดูนะครับสร้างอาชีพได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับผม อาหารก็จะเข้าไปวางอย่างนั้นเลยนะฮะเนี่ย เรียบร้อยแค่นี้นะครับผมอืม